น่าสนใจคู่นี้เป็นมวยซ้ายด้วยกันทั้งคู่นะครับ เป็นที่หนึ่งครับตัวเล็กกว่าจะเดินเข้าหาครับ
แต่เดี๋ยวดูครับเดี๋ยวดูแข้งของเขาครับ
รูเบนก็ยังมีแข้งคอยรบกวนอยู่ครับ วงในไล่แขน เป็นรูเบนชิงตีก่อนที่หนึ่งก็เด้งตีสู้ครับ
ยังรอจังหวะกันอยู่นะครับ สับล่างไปครับที่หนึ่ง
สวยครับรูเบน เตะซ้ายต่อยซ้ายแล้วก็ตามเข้าไปล็อกเอาไว้ครับ โอ้ลายสักนี่ไม่ต้องบอกไม่มีความเกี่ยวข้องกับอิตาลีอะไรเลยครับ
แน่นอนครับว่าเพื่อนๆที่ค่าย Powerhouse นี่น่าจะพาไป สักเลยครับ ที่ภูเก็ตนะครับ ถีบซ้ายมาครับที่หนึ่งขยับจิ้มซ้ายลำตัว
เจอซ้ายของรูเบนสวนเหมือนกัน ซ้ายหมัด 1-2 ยังไม่ถึงครับโดมีศอกครับที่หนึ่ง
มีศอกมาเหมือนกันครับรูเบน
โอ้ยิ่งเทียบกันนี่ยิ่งเห็นความต่างของร่างกายได้ชัดเลยนะครับ
ก็เล็กพริกขี้หนูเลยครับ ขยับมาครับมีมาซ้ายครับที่หนึ่ง ไปกวาดล่าง
ศอกไม่ถึงครับรูเบนล็อกเอาไว้ไล่แขน กรรมการแยกก่อนครับ
ไอ้ต้นขาดีครับเจอซ้ายของที่หนึ่ง หมัดซ้ายมาโอ้โห
โอ้ย แต่ก็เอาคืนด้วยเข่าครับรูเบน โอ้คือเห็นได้ชัดเลยว่าตัวใหญ่กว่าก็เลยพยายามจะเน้นวงในแหละครับรูเบน กากดให้อยู่ครับ
แข้งซ้ายมายังติดการ์ดครับรูเบน โอ้ควางซ้ายมาน่ากลัวนะครับ ยาวกว่าสูงกว่า เอาโดนซ้ายของที่หนึ่ง ต้องกอดไว้เลยครับต้องล็อกไว้ตี แม่วงในก็สู้สุดฤทธิ์เหมือนกันนะครับรูเบนลาพิล่า
ก็ยังไม่ชัดเจนด้วยกันทั้งคู่นะครับสำหรับวงในครับ โอ้แต่แข้งซ้ายโหดีดสูงเลยครับที่หนึ่ง <laughs> กระจ้องกะหวดหมัดซ้ายครับแต่มันยังไม่เข้าโฟกัสครับ
คือในช่วงชกด้วยเลยครับ โดนผลักล้มลงไป
กับรูเบนราพิราจากอิตาลี โอ้ย
โอ้เจอซ้ายโอ้เผลอไผลไปครับโดนแล้ว
อ่ะเวียงลงไปอีกครับโอ้เหลี่ยมดีกว่าครับที่หนึ่ง
นี่แหละครับที่นักมวยไทยนี่ต้องบอกว่าท้าทั่วโลกก็คือเรื่องของเหลี่ยมมวยครับ ได้แข้งขวาครับรูเบน
ซ้ายยังไม่ถึงครับที่หนึ่งรัดมา ไล่แขนสู้กันอยู่ครับตีได้ไหม
โอ้ วงในนี่อาจจะเหนื่อยนะครับเพราะว่าอาจจะต้องโน้มรูเบนลาปิล่าลงมาแต่ว่าตอนนี้ใต้ตาขวานี่มีริ้วรอยเลยครับรูเบน
กำลังใจโอ
โอ้โหเต็มๆอีกแล้ว
้ย ซ้ายมาจาก101เลยครับที่หนึ่ง
สั่งตรงขึ้นเครื่องบินมาเลยครับ
โอ้รูเบนใหญ่กว่าแล้วไงอ่ะ โอ้กลายเป็นตัวเล็กไล่ต่อยตัวใหญ่ครับ
แต่ที่เห็นอย่างนึงก็คือรูเบนลาพิล่านี่ไม่กลัวนะครับ ยิ่งโดนก็ยิ่งเดินเข้าสู้ อยากจะได้คืนเลยครับ
โอ้กรรมการก็มองไปที่แผลแตกใต้ตาขวาของรูเบนนะครับ
ไล่แขนสอดแขนครับตี
จะหักศอกไม่ได้เจอเข่าที่หนึ่งเอารูเบนตีคืน ไล่แขนกันอยู่ครับ
โอ้โหยัดไส้สวย สองเข่าครับรูเบนฟันศอกซ้าย โอ้ขวาลำตัวสวยครับ ขยับเข้าไปเลยครับที่หนึ่ง ไล่วงในตี โอ้กลายเป็นตัวเล็กไล่ตัวใหญ่ตีครับตอนนี้
โอ้รูเบนนี่ ดูมีความพะวงนะครับกับแผลแตกบริเวณใต้ตาครับ
คือดูแล้วก็เลือดไม่ได้ออกมากนะครับ โอ้ยซ้ายดี
ขยับเข้าไป
เข้ามา
บวกกันครับไม่โอ้ยโดนศอกเหมือนกันที่หนึ่งต้องกอดครับ ทะเลอะทะล่าไปหน่อยครับเอ้าโดนศอกอีกทีโอ้
นี่จังหวะบวกนี่เขายาวกว่านะครับยังไงมันก็ถึงก่อน เพราะฉะนั้นอาจต้องมีโยกสักนิดหนึ่งครับที่หนึ่งอ้าวต่อยลำตัวสวยครับ
โอ้ยโดนอีกแล้วครับ
อ้าว
โอ้แก้มขวาโหนกแก้มด้านขวานี่แดงตุ่ยเลยนะครับที่หนึ่ง ก็อย่างว่าครับพอถนัดซ้ายทั้งคู่รัศมีมันก็จะโดนฝั่งขวาของด้านคู่ชกครับ
เข้ามาครับเตะซ้ายตอนนี้มาจากการเล่นวงในเลยครับรูเบลลาพิล่า
โอ้ทำได้ดีด้วยครับ
ตัวใหญ่กว่าเลยครับยังไงตีมันก็เห็นชัดกว่าเลยครับ
ภาษาชาวบ้านบอกข่มตีครับ สับพับนอกอีกครับรูเบน ทีหนึ่ง ยังไม่มีอาวุธอะไรเลยครับ เอาโดน
ปลายหน้าขวาง ในครั้งหนึ่ง เดินยกกาสูงๆเข้าหาแล้วครับรูเบนลาพิล่า แทงโอ้โหแทงเข้าซ้ายครับ3ที
อุ้ย อุ้ยแทงแหลมแทงเจ็บครับ โอ้โดนจังหวะป้ายหน้านี่ โอ้ทำอะไรไม่ถูกไหมครับที่หนึ่ง
โอ้พอเดินแล้วน่ากลัวเลยครับรูเบนลาพิล่าครับ ทั้งหมัดทั้งเข่าวงในมาอีกแล้วรัดอยู่ไหม
แล้วแกได้เปรียบอยู่แล้วครับด้านสรีระครับอาวุธนี่ยาวกว่าครับรูเบน
ไต่พับนอกครับที่หนึ่ง แหมอาจจะต้องใช้สไตล์ ไผ่ถลาลมครับก็คงจะต้องปลิวไปตามลมก่อนครับไปแรกนี่มันมีสิทธิ์โดนเลยครับที่หนึ่ง โอ้ยเข่า
โอ้ยโดนศอกที่หนึ่งยังไงครับดูอาการไม่ค่อยดีครับศอกกลับอีก โอ
โอ้้ย
ยหายใจลึกหายใจยาวครับ
น้ำลายเหนียวครับไฟนี้ มาสู้เลยครับรูเบลลาพิล่าวันนี้ มัดในตีตี
โอ้คือ2ยกแรกนะแกยังไม่เดินเต็มตัวพอมายกที่3นี่แกเดินเต็มสูบนี่ ทำได้ดีเลยครับรูเบน
เนี่ยเดินแล้วน่ากลัวเลยครับรูเบลลาพิล่า
โอ้ที่หนึ่งต้องกอดไว้ก่อนครับจังหวะนี้ครับโอ้ถอนหายใจลึกๆครับตั้งสติก่อน
เดินแล้วน่ากลัวครับรูเบลลาพิล่าถ้าเดินแต่ยกที่แล้วนี่ที่หนึ่งอาจจะน้ำลายเหนียวครับ แต่ยกนี้ก็โอ้โหกำกืนฝืนทนครับ
อีกนาทีกว่าๆครับ ที่หนึ่งยกนี้นี่ออกอาวุธน้อยมากครับโอ้โดนศอกอีก
โอ้เจอศอก แล้วปลดไปเบียดมานี่มาทำให้แรงหมดด้วยนะครับที่หนึ่งนะครับโอ้ยืนถอนหายใจเฮือกๆครับ
ก็ด้วยความใหญ่ของร่างกายครับเป็นรองครับ โอ้
ตี
เสียบโอ้ย
ตีโอ้โห
โอ้โห โอ้ที่หนึ่งครับอาการไม่ค่อยดีครับตอนนี้
โอ้ได้ใจครับรูเบลลาพิล่าครับ กึ่งหมัดกึ่งศอกเตะขวา แม่โดนสูนอะไรตอนนี้ก็ มันน่าจะเจ็บมันน่าจะชาไปหมดแล้วเลยครับรูเบน กะจะเอาคืนครับ
โอ้เลือดกำดาวทะลักแล้วครับที่หนึ่ง
ตีโอ้โหโหนตีห่มตี
โอ้พอกระเดินบี้บทนี่น่ากลัวจริงๆครับแล้วก็ทำได้ดีซะด้วยนะครับกระโดดเข่าลอย
โอ้ยศอกกลับอีก วันนี้ขนวิชามาเลยครับ มาจากอิตาลีมาจาก Power House ด้วย
โอ้ยที่หนึ่งดูแข้งขาดูปวกเปียกแปลกปลาครับ
วันนี้ไม่มีเห็นลูกเหนียวก้านคอเลยครับโอ้โห ยกเข่าก็แทบจะไม่ไหวเลยครับที่หนึ่ง เนี่ยครับโอ้กระปกกระเปรี้ยเลยครับวงใน
โอ้หมดยกที่3เป็นลูเบนราพิล่าครับหนุ่มอิตาลีครับเอาชนะคะแนนไปได้ครับ โอ้มันเร่งยก3ครับแล้วก็แซงเลยครับ